หลายคนที่เป็นมือใหม่ครับยังไม่เข้าใจเทคนิคของการเข้าลวดและก็คลายลวดครับการเข้าลวดก็เพื่อที่จะ ทำให้ต้นไม้อยู่ในรูปทรงที่เราต้องการนะครับพันขึ้นไปประมาณสัก 45 องศาครับขนาดของลวดก็ประมาณ1ใน 3 ของกิ่งครับที่จะช่วยสามารถที่จะรั้งกิ่งให้อยู่ในรูปทรงที่ต้องการได้ ถ้ากิ่งขนาดเล็กที่แตกแขนงออกไปให้เราพันยึดไว้กับต้นหลักก่อน แล้วก็โค้งเข้าไปนะครับ 45 องศาไม่ให้ทับกิ่งแบบนี้ หลังจากนั้นครับก็ให้บิดงอได้เลยครับถ้าจะบิดเป็นวงกลมก็ให้บิดตามตัวรอบของลวดนะครับแต่ถ้าบิดตามการคลายของลวดเนี่ยลวดเขาก็จะคลายออกครับเพื่อนๆพอบิดเรียบร้อยแบบนี้แล้วถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะนำลวดออกได้นะครับก็ต่อเมื่อเนื้อเยื่อครับเขาเจริญเติบโตอมลวดขึ้นมานะครับอย่างน้อยๆก็คือสักครึ่งหนึ่งครับแต่ถ้าจะเกินกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเกินไปมากๆเนี่ยจะเอาออกยากครับเพื่อนๆวิธีการเอาออกครับอย่าเสียดายลวดครับถ้ามือใหม่นะครับให้ใช้คีมตัดเฉียงเนี่ยค่อยๆง้างแล้วก็ตัดลวดออกทีละน้อยแบบนี้เพราะว่าถ้าเสียดายอยากนำเข้ามาใช้ใหม่เนี่ยไอตัวกิ่งของเราที่เราดัดไว้ดีแล้วอาจจะหักงอก็ได้ครับส่วนลวดที่จะนำออกนะครับบางทีเราพันไว้ทั้งต้นนะแต่สังเกตนะครับว่ามันจะมีบางส่วนที่โตเร็วแล้วก็อมลวดเนี่ยเราสามารถที่จะตัดเฉพาะบางส่วนที่อมลวดออกไปก่อนก็ได้ส่วนที่ยังไม่อมเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องตัดก็ได้นะครับแบบนี้ก็จะทำให้งานบอนไซเรามีความสวยงามนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับเพื่อนๆการอมลวดของเขาเนี่ยอมไปทั้งต้นแล้วนะครับแล้วทีนี้นะฮะตัวสังเกตไหมครับตัวลำต้นเขาจะอมลวดเยอะกว่าตรงปลายใช่ไหมแต่ทีนี้การอมก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็ต้องคลายออกครับเพราะว่าเห็นไหมฮะลำต้นเขาเนี่ยอมค่อนข้างลึกแล้วนะครับถ้าเกินกว่านี้ตัวลวดจะอยู่ข้างในลำต้นแล้วนะครับก็จะคลายยากแล้วนะเราต้องค่อยๆตัดแบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ปลายจิกนะฮะง้างออกแบบนี้ค่อยๆง้างครับพอง้างเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่ากิ่งเขาไม่อยู่ทรงครับกิ่งตรงปลายเนี่ยเราก็ต้องมาพันซ้อนแบบนี้ครับพันอีกรอบหนึ่งซึ่งอย่าให้ทับกับรอยแผลเดิมนะครับก็จะทำให้คงรูปของกิ่งด้านปลายไปแต่ว่าด้านต้นเนี่ยก็อยู่ทรงแล้วนะครับเดี๋ยวลวดดัดบอนไซเนี่ยปักตะกร้าไว้ให้นะครับ